สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีกรกฎในช่วงต้นเดือนเมษายนปี 2568 ซึ่งโดยทั่วไปแล้วชาวราศีกรกฎก็จะมีอุปนิสัยที่เป็นคนที่เป็นมิตร มี สัญชาตญาณในการที่จะ คิดตัดสินใจในการทำใดๆได้เป็นอย่างดี ไพ่ชุดแรก 10 ไม้เท้า The Sun Judgment ในช่วงครึ่งแรกเดือนเมษายนปีพ.ศ. 2568 นี้ ชาวกรกฎ ก็นับว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดีของชีวิต คุณจะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณเป็นอย่างดี คุณได้ไพ่10 ไม้เท้าในตำแหน่งที่ 1 มาคู่กับ The Sun ในตำแหน่งที่ 2 แล้วก็มี Judgment แถมมาในตำแหน่งที่ 3 ซึ่งรวมๆแล้วคุณจะได้รับพลังอันยิ่งใหญ่จากดวงอาทิตย์ทำให้ชีวิตคุณน่ะเจิดจรัสส่องประกายแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้า เท่านั้นยังไม่พอคุณยังได้การหนุนหลังที่ดีจากเทพเทวา คุณได้ไพ่ Judgment ในตำแหน่งที่ 3 ซึ่งในภาพจะเป็นเทวดามาโปรดมนุษย์บนโลกให้พ้นจากเรื่องร้ายๆพ้นจากสิ่งมืดมนทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งในจุดนี้คุณก็จะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ ชุดที่ 2 Knight of Pentacles Page of Wands และ The Magician ชุดนี้ก็ยังบ่งชี้ว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่จะแสวงหาหรือมองหาลู่ทางในการที่จะทำมาหากินใหม่ๆ เพื่อที่จะสร้างหลักฐานสร้างเงินสร้างทองเข้ามาสู่ครอบครัวของตัวคุณเอง นอกจากนี้คุณยังได้ไพ่ Page of Wands ซึ่งก็สนับสนุนไพ่ Knight of Pentacles ว่าคุณจะมองหาธุรกิจใหม่ๆ ที่ว่าจะไป ลงทุนหรือว่าไปทำขึ้นมาให้มันเกิดผลที่งอกเงย คุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จและมองเห็นใน สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คือมีการคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำ เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Magician ในตำแหน่งที่ 6 เนี่ย The Magician ในภาพก็จะเป็นคนใส่ชุดแดง ถือคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้า บนศีรษะมี infinity และบนโต๊ะก็จะมีเหรียญถ้วยดาบและไม้เท้า ซึ่งเป็นการรวมของสรรพสิ่งในโลก ดังนั้นในช่วงเวลานี้คุณจะมองปัญหาหรือว่าคาดการณ์ต่างๆได้อย่างค่อนข้างจะแม่นยำชุดที่3 5 ดาบ 9 เหรียญ และไพ่9ไม้เท้า ช่วงนี้คุณทำอะไรเนี่ยมันก็ ล้วนแล้วแต่จะมาจาก กำลังสติปัญญาของตัวคุณเองล้วนๆ คุณได้ไพ่5ดาบในตำแหน่งที่7เนี่ยมันก็บ่งบอกว่าปัญหาหลักๆก็คงจะมาจากการที่คุณจะไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือการสนับสนุน จากเพื่อนร่วมงานหรือคนที่อยู่ในสายงานเดียวกับคุณสักเท่าใดนักในภาพก็จะเป็นคนที่เขาทิ้งดาบเหมือนกับถอดใจออกไป จะเหลือคนที่ถือดาบเพื่อที่จะต่อสู้อยู่เพียงลำพัง นอกจากนี้ในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะมีปัญหาหนักๆเกี่ยวกับเรื่องของกิจการงานต่างๆให้ได้แก้ไข แต่ก็เชื่อเถอะว่ายังไงมันก็ไม่เหลือบ่ากว่าแรงความสามารถของคุณไปหรอก ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยในช่วงนี้คุณก็ยังนับว่า มีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยอย่างค่อนข้างจะสบายมือและในอีกทางหนึ่งคุณก็อาจจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ที่ว่าให้การสนับสนุนเรื่องการเงินของคุณเนี่ยโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งที่10 Page of Swords ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกให้เห็นว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ยคุณจะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งอกตั้งใจที่จะแสวงหาหรือว่าทำอะไรในสิ่งใหม่ๆที่เป็นเรื่องของความท้าทายซึ่งคุณก็ไม่ได้หวั่นกับอุปสรรคใดๆแต่อย่างไรก็ตามการที่คุณจะทำอะไรเนี่ยคุณก็คงต้องตรึกตรอง เพราะว่าในตำแหน่งที่7เนี่ยคุณได้ไพ่5ดาบซึ่งสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนออกมาให้เห็นว่าคุณจะต้องทำอะไรด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเป็นหลัก จะไปหวังพึ่งพาใครนั้นค่อนข้างจะยากในระยะนี้ สรุปภาพรวมของคนกรกฎในช่วงครึ่งแรกเมษาปี 68 คุณอยู่ในช่วงที่ดีคุณจะได้รับพลังงานดีๆได้รับการคุ้มครองดวงชะตาจากเทพเทวดาเพราะว่าคุณได้ทั้งไพ่10ไม้เท้า The Sun แล้วก็ Judgment รวมถึง The Magician ทำให้คุณเป็นศูนย์รวมของสิ่งดีๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ แต่อย่างไรก็ตามคุณก็คงจะต้องเตรียมตั้งรับกับกิจการงานหรือว่าการทำอะไรที่มันหนักๆเพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะไปพึ่งพาใครได้ แต่สำหรับเรื่องการเงินการทองแล้ว คุณก็ยังนับว่ายังอยู่ในจุดที่หมุนเวียนเงินได้ดี เพราะว่าคุณยังได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นผู้หญิง การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ เพราะว่าในการที่เราจะไปเชื่อถือในสิ่งใดๆ ก็ขอให้เราใช้สติ แล้วก็ตรึกตรองดูว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำพาซึ่งประโยชน์ ซึ่งความสุขความเจริญเข้ามาสู่ตัวเราหรือไม่อย่างไร อย่างเช่นการดูไพ่ยิปซีนี้ เราก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งดีๆ ที่ไพ่ได้แสดงออกมา นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค แล้วสิ่งใดที่เป็นเรื่องร้ายๆที่ไพ่ได้เตือนขึ้นมา เราก็ลองพิจารณาดูว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะนำพาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจ ความทุกข์ใจมาแก่ตัวเราหรือไม่อย่างไรเพื่อที่ว่าจะได้หาทางป้องกันหรือแก้ไขเสียแต่เนิ่นๆ ชีวิตของคนเราก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงเวลา บ้างก็มีความสุขเป็นอย่างมากยามที่บุญกุศลเดิมๆได้แสดงผลต่อตัวเรา แต่ยามใด ที่เวรกรรมหรือเคราะห์กรรมที่สั่งสมติดตัวเรามาแสดงผลออกมา มันก็จะนำพาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจ หรือว่าเหตุเพศภัยที่ไม่ดีจะเข้ามาสู่ตัวเรา บางอย่างก็เกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ FC มันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะได้เป็นการเพิ่มเติมบุญกุศลและทานบารมีที่จะมาคอยช่วยหนุนนำหรือทุเลาเบาบางปัญหาอันจะเกิดจากข้อกรรมที่จะเข้ามา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่องเสริมสติ เสริมมงคล และเสริมกำลังใจแก่ตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย ตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าจะเกิดรางดีหรือรางร้าย พร้อมการถอดรหัสเลขมงคล จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับ และสำหรับ FC ที่เพิ่งเข้ามาติดตามทางช่อง ท่านก็สามารถที่จะย้อนกลับไปค้นหาเรื่องราวเดิมๆ อาทิเช่นพระคาถา การทำนายฝัน หรือการแนะนำสถานที่มูต่างๆ จากทางช่องได้เลยนะครับ และสำหรับปีมะเส็ง 2568 นี้ ก็ขอให้ FC ทุกท่านประสบแต่ความโชคดี มีความสุข ความเจริญกันยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ